มีข่าวใช่ไหมครับกับกิเยเม่บิสโซลี่บิสโซลี่ของภาพบิสโซลี่หน่อยนะครับ
ครับ
บิโซรี
ที่มีข่าวนะครับผมเห็นในข่าวนะบอกว่าเป็นทีมจากอียิปต์ใช่ไหมที่เซ็นสัญญาคว้าตัวกิเยเม่บิสโซลี่นะครับอันนี้ผมปฏิเสธได้เลยนะครับว่าไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่าตามเนื้อข่าวเองเนี่ยตามตัวต้นทางจากข่าวที่อียิปต์เองเนี่ยมันก็มีการปฏิเสธมาแล้วจากนักข่าววงในของอียิปต์เองนะครับจาก insider เนี่ยก็บอกว่าทีมที่จะเอาบิสโซลี่เนี่ยเขาไปคุยมาแล้วว่าไม่ได้มีแผนที่จะเซ็นใครเลยณ moment ณตอนนี้ไม่มีเลยครับเพราะงั้นนี่ก็เป็นข่าวลือโคมลอยไว้ส่วนบิสโซลี่เองอ่ะตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าเป็นโมเมนตัมที่บุรีรัมย์ปล่อยไปอ่ะจะเอาใครมาแทนนะถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
คือในตอนคริสปิมไปอ่ะเขาจะมีตัวแทนรองรับเขาจะมีโรเบิร์ตซูนที่พร้อมที่จะมา
ครับ ครับ
เขายังมีตัวอื่นที่พร้อมที่จะเข้ามานี่เนมันยานิโคลิชเฟซามูลิชตัวลุกพวกนี้เขาพร้อมที่จะมีแต่ถ้าปล่อยไปนะช่วงนี้เขาจะไปเอาใครมาเขาจะต้องรอใครปรับตัวอีกซึ่ง
ครับ
อืม
มันยากมากนะครับที่จะปล่อยนักเตะระดับท็อปของทีม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปทีมอื่นอันนี้เอาวิเคราะห์ตามหน้างานเฉยๆนะ
ใช่
แต่ว่าเอาจริงๆแล้วข่าวนี้มันโคมลอยครับ
อืม
อันนี้ผมขออนุญาตปฏิเสธให้เลยนะครับเพราะว่ามันมีข่าวออกมาจริงๆว่าทางฝั่งนั้นอ่ะไม่ได้จะเซ็นจริงๆนะครับ
อือฮึ
โอเค
อันนี้ก็แฟนบอลบุรีรัมย์ก็สบายใจได้นะครับ
สบายใจได้